สบายแล้วรอบเนี้ย
Leave the foundation to me.
จานหนูเกาะหลังไว้ดีๆ ไปครับเราพร้อมแล้วฮะ เฮ้ยแล้วเมื่อกี้ผมยังไม่ได้เก็บนะเพราะว่ามันยัง ไม่เป็นไร เฮ้ยอย่างดึง เอ้าเฮ้ยแม่งบังของ เพื่อ บังของที่ตัวเองใจนี่นะ มา จานหนูเกาะหลังไว้ดีๆเกาะขาเกาะอะไรหมดเลย ถึงว่ามันไม่ค่อยนี่เท่าไหร่เอา เอาสิ ดูเหมือนว่ารอบนี้ของจะมาดีอยู่นะครับ ก็คือ เวรกรรม ก็คือสามารถสร้างเกาะของตัวเอง ใช่ไหม อ่า เหมือนจะง่ายนะครับ อืมยืนอย่างนี้แล้วโอ้โหแล้วเวลาปลานี่มันปลาไปทางหน้าเนาะ ใช้โคตรยากเลยครับ ปลาปุ๊บ ปลาตรงนี้ปุ๊บอืม หรือว่าต้องปลาพื้นโอเคปลาพื้นตรงที่ตัวเองยืนอยู่เลย
There's some items here.
เดี๋ยวขึ้นได้นะ
Could I have that? Items!
โอเค
Items! Whoops!
ได้เดี๋ยว ก็ไปเก็บ
I take that items!
ดูแล้วดูแล้ว มาแล้วมา มาครับ เออ skill เราถือว่า อยู่ในระดับกลางๆแล้วนะ เจอเยอะเหมือนกันนะ
Just stand back and leave this to me.
คอยดูเหอะอาจารย์หนู
This is...
โอ้เจอเยอะจริงว่ะ บูรณะ
An item. See if you can use it.
There's some items here.
หลายที่นะครับ เออต้องอย่างนี้ดิต้องอย่างนี้ปะ นั่นแหละโธ่โธ่ผมจะไปใช้ยากได้ไง
I'm heading this way.
อ่ะปา ไปสองทีเอาเวนเอ้ยอันนี้ก็ยากดิอย่างเงี้ย
Could I have that?
เล่นอย่างนี้ก็ยากเลยดิครับ
There's some items here.
This is...
ได้อ่ะผมเก็บเองแล้วกัน
Yeah.
Oh.
I spot enemies running around. Watch your back.
รอบนี้ตึงจริง skill เรานะ ส่วนถ้าจะแบบเข้าไปบวกก็คงไม่ได้อะ
Some allies didn't make it to the safe area.
จะเน้น ระยะไกลนะครับ ตัวแบบ skill จ๋าๆเลยอะ
No, no, the enemy's attacking!
Take down. Look alive!
อ่า
We're being attacked! Expansion!
โอเค
Ouch! I'm hurt!
Enemies attacking! Quit messing around!
เฮ้ย โอ้โห นั่นไง ว่าแล้ว ใครบ้างวะ สามตัว
Protect you.
โหมันไปคนละทางกันน่ะ
Bring it on! Moron!
โอ้ ผมเล่นในตัวพวกนี้ไม่ค่อยเก่งเลยอะ ตัวอาจารย์พวก <laughs> เล่นแบบว่าไม่ได้เรื่องเลย
How am I down?
เรียบร้อยแตก มา
Leave the foundation to me.
กลางดงเนี่ย แหละ
Yeah!
หนึ่ง เก็บครับ
This is...
เก็บครับ เก็บครับ ดื่ม เอา
Oh, level up!
เก็บไง
Looking good.
โหแล้วผมกด skill หนึ่งทำไมวะ
All ready. Level up!
ไม่เป็นไรเนาะ
Careful, bad guys!
โอเค
Careful, bad guys!
เอาดิ มาดิ
An item. See if you can use it.
เอาไหมเพื่อน
Hi!
เฮ้ย อย่างนี้ก่อน นั่นแหละ โอ้โห แล้วดู ช้าเกิน
Enemy attack! Please be careful!
เออนั่นแหละ
Everyone is in the safe area. Thank goodness.
อะไรก่อนเอาอะไรเอาเรา
I'm down for now.
เอาอะไรก่อน นั่นแหละ
Sucks.
Piling it on.
Feels great.
เออ นั่นแหละ
Enough. I'm getting trampled.
I couldn't protect you.
อยู่อย่างนั้นก่อน เอาเราเพื่อนกดออกไปเลย
Go for a spin!
เพื่อนกดออกไปทำไมอ่ะ
Defend! Expansion! Look alive!
เออ เพื่อนกดออกไปเลยครับผม
Take that.
สวยงาม
All ready.
<laughs> ชอบกดออกกันอีกแล้วอ่ะ
All ready.
จานหนูเกาะหลังดีๆไว้
Ribbit! I took care of one of them.
Recovery. Coming through.
หลอยหลอยหลอย
It starts here.
หลอยเอาครับหลอยเอา
Huh? Feeling trapped?
หลอยเอาครับหลอยเอา
Not yet.
ให้มันอยู่ตรงนี้แหละ
Enemy attack! Please be careful.
เฮ้ยอะไรมันไอหมอนี่มันตามอย่างเดียวเลยวะ โอ้แม่งมีแต่คนตามอีกแล้ว มีคนตามผมอีกแล้วโอ้ยอะไรกันครับเนี่ย
I don't have enough recovery items.
แม่งไม่มีไม่มีของเล่นแล้วครับ
Escape. Hey, Ribbit. Ribbit!
เปิดกล่องดีไหมวะ แม่งก็เสี่ยงเอาแล้วกัน ไม่มีอะไรต้องเสียแล้วครับ เปิดแม่งเงี้ยแหละ เสียก็เสียไป โอ้โหแล้วเพื่อนก็มาแย่งของกับเรานะครับ เจริญแหละ ต้องเสี่ยงอ่ะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรให้นี่แล้ว แล้วดูดิออกไปแล้ว ไม่น่าออกเลยสู้ได้อยู่อะ
Ribbit! I saved the civilian evacuee!
มันชุบได้เนาะ โอเค เฮ้ย เลเวลแม่งยังตึง
I think maybe we should go after the item boxes.
เพื่อนเราไอ้นี่เนาะ เราจะอยู่แถวๆนี้แล้วกันนะครับ ไปสร้างขึ้นไปดีกว่า นี่อ่ะเพื่อน
An item. See if you can use it. This is level up. Level up.
ไม่มาเหรอ อ๋อแต่มันตันหมดแล้วนี่หว่า มันเลยไอ้นี่ให้เรานะครับ
I'm heading this way. Take that.
ปาแม่งเลยดิ เออ นั่นแหละ แตกไป อืม อืม นี่ไง เฮ้ย อย่า เฮ้ยเฮ้ย ไปไหน ไปไหน
We're being attacked!
ข้างหลังหรือเปล่าวะ
The safe area is getting smaller. Everyone needs to move. Rock solid. Oh no!
ฮิว
I'll pick you up. Not a chance. I'll reach you.
อืม อ่ะ X X X โอ้โห แม่งชอบเป็นอย่างนี้อีกแล้ว
I won't miss.
เอา เออ ไอหมอนี่ใช่ไหม ไอหมอนี่ใช่ไหม ใช่ไหม ไอ้ลวกเอ้ย ดาวไปดิ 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 นั่นดีดาวไปดิ แตกไปดิ กล้าเหรอ
This is...
Ribbit.
อันนี้ออกไป
Think fast!
อืม เอาเออ เอายังไง เอายังไง เดี๋ยวกัน กินขวดหนึ่งนะครับ
Enemy attack! Please be careful.
ต้องกินให้เพื่อนป่าวะ เพื่อนออกมาได้ปะ เออ เอาดิ สกัดไว้อ่ะ เออ สกัดให้เพื่อนครับ เอ้า นี่ไง มีปัญหาเยอะหรือเปล่า เอา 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 แล้ว อื้อหือ ได้ดิ เออโดนไปดิ
I'm down for the count. Sorry, I'll head over.
โดนไปดิ
I'll careful, bad guys.
Safe area is getting smaller. Everyone needs to move.
Ribbit, I.
เดี๋ยวเรากินให้เพื่อนก่อนแล้วกัน นะครับ ช่วยเพื่อนก่อน ช่วยเราด้วย โอ้โหแม่งเอ้ยแม่งชอบอื้อหือมาอะไรนักหนาวะ อืม
I'll end this. Rivet.
เออโดนไปดิ
I'll pick
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
Not yet. Enemy attack! Please be careful.
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหแม่งกด E แม่งไม่ทันไว้หมอนี่แม่งปั่นอย่างเดียว
It's my turn. Go! I'm
เดี๋ยวใจเย็นกินให้เพื่อนก่อนโอ้โหเอาอีกแยะไอ้กวกนี่แม่งโดนแล้วมั้งเนี่ยคือมันวนอยู่กับผมอะ
The safe area is getting smaller. Everyone needs to move.
สองหนึ่งกินให้เพื่อนก่อนกินให้เพื่อน
Careful, bad guys.
อ้าวไอหมอนี่อยู่นั่นหนออืมโอ้โห
I won't stop.
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเอาดีนั่นแหละเออแตกโอ้โหแม่งนวดแม่งเอ้ยเราไม่ได้พิ้วด้วยนะ
Careful, enemies here.
Enemy attack! Please be careful.
เอาหนีแล้วดิหนีแล้วดิแม่งเอ้ยโอ้โหนวดจัดในเนี้ยเดกุเจ็บนะเพื่อนเออแตก
That lifts my spirit.
แม่งเราโดนลุมอยู่ข้างล่างอ่ะ
Rivet! I took care of one of them. Good! I'll reach you. I'll settle this.
ตัวเราไม่ได้พิวอะเนาะถ้าเป็นพวกแบบเดกุบาคุโกเงี้ยมันมันยังพอไหวไงแต่เราแม่ง
Oh.
มีที่ชุบอยู่เพื่อน
I'm
ต้องไปแล้ว
Perfect.
ชุบทางนี้ได้ปะตรงนี้นะ
I'll reach you.
เออไอหมอนี่แม่ง
Ribbit.
ได้ไหม ได้วะเราเกิดมาวะ เราเกิดมาครับ
Oh, thank you.
Huh? Ribbit, ribbit. I gotcha.
มา
Ribbit! I took care of one of them. I'll
เฮ้ย
you off.
เออ
Enemy attack!
เอ อ
Please be careful.
เอา
Not yet.
โอ้ โอ้ แรงเกิน ไม่เป็นไรเพื่อนปล่อยเราแตก ไปเถอะ อือหือ เหลือแค่นี้แล้วนะครับ แต่มันเจ็บอ่ะมันอยู่นอกวงอ่ะอยู่นอกวงเจ็บครับ
I'll end this.
เจ็บมันยังไม่ได้เติม
Fast,
เอาเลยนั่นแหละ
Hey! Ribbit.
เพื่อนไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบ บวกกับมัน
Saw it coming. I won't miss. Not yet.
กินไม่ได้อ่ะ
Go! I'm fast. Saw that?
เอ อ
Not yet. I'll take you off.
นี่มันแตกแล้วปะ
I'm down for the count. Sorry.
เรียบร้อยเพื่อนเราไปแล้ว ไม่เป็นไรว่ะแต่เพื่อนเราไม่น่าออก โอ้โหมันสามคนนะครับ <laughs>
It's unfortunate,
เพื่อนเราแบบ นี่แรง นะเนี่ยออกไปกลางทางนะครับเรียบร้อยว่ะ
but this is the end.
<laughs> จานหนู